สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ จะมาพรีวิวอัปเดตกิจกรรมใหม่ที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือวันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคมนะครับ ตอนนี้มีพรีวิวเข้ามาแล้วนะครับ เริ่มต้นเลยนี่ มีตู้กาชาที่มีหลายๆคนรออยู่นะ จอห์นนี่ไรเดนนะครับ เกียวกุ๊กแคนนอนนะ ตัวเกียวกุ๊กปืนใหญ่ของจอห์นนี่ไรเดนสายฟ้าสีแดงเข้มนั่นเองนะครับ แล้วก็อีเวนต์กิจกรรม 0079 Crimson Lightning นะครับก็เป็นตัวสายฟ้าสีแดงเข้มนั่นแหละนะครับ โอเค มาดูอัปเดตของพรุ่งนี้กันก่อนนะครับ มีอะไรบ้าง สำหรับอัปเดตจะมาตอนช่วง 9 โมงนะครับ ของวันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคมนะครับ โดยที่จะมีการเริ่มต้นกิจกรรมนะครับ 0079 Crimson Lightning นะ แล้วก็ตู้กาชานะครับ ก็จะเป็นตู้ตัวเกียวกุ๊กแคนนอนนะครับ ของจอห์นนี่ไรเดนแล้วก็ Pilot จอห์นนี่ไรเดนนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีการปลดล็อก cap level นะครับตอนนี้ max level จะกลายเป็น 118 นะ จากเดิมปัจจุบันตอนนี้ 115 นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นอีกเนาะ ในส่วนของกิจกรรมนะครับ 0079 Crimson Lightning นะครับกิจกรรมนี้นะ มีตัว UR แจกด้วยนะครับ ทั้ง Pilot แล้วก็ทั้ง Mobile Suit เลยนะครับ ลักษณะด่านนะครับ ก็จะมีด่าน Extra ด้วยนะ แล้วก็ด่าน Normal แล้วก็ด่าน Hard จะมีน่าจะถึง Battle 4 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบ quest ทั่วไปนะ ที่แบบว่าเราจะต้องเอาตัว Pilot ที่ได้จากกิจกรรมนี้ไปลงคนเดียวใช่ป่ะในด่าน Extra เพื่อเก็บฉายานะครับ แล้วก็น่าจะมีลงด่าน Hard 1 2 3 หรือไม่ก็ 2 3 4 อะไรประมาณนี้แหละนะครับ นะอันนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ในส่วนของตัวที่แจกนะครับ ก็จะเป็นตัวMobile Suit นะครับ รหัส URM0256 นะครับกันแคนนอนนะครับ ตัวนี้จะแจกเป็นบูปินน่าจะแจกมาทั้งหมด 3 บั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัว UR สายยิงจรวดที่มี skill ulti หมู่ด้วยนะ เพียงแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจเรื่องในส่วนของการอัพ 5 ดาวนะ ว่ามันจะมีส่วนของการอัพ 5 ดาวอ่ะ ไม่แน่ใจว่าตกลงมันเพิ่มเป็นเกรด EX ตั้งแต่เริ่มต้น 46% หรือว่าเร่งเกรด EX ให้เร็วขึ้น 46% เพราะว่าตัวนี้ไม่เคยได้ใช้งานจริงสักทีนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Pilot นะครับ URC 0178 ไคชิเดนนะครับ ก็เป็นคนขับกันแคนนอนนั่นแหละนะครับ คนที่รู้สึกว่าจะโดนตบหน้าบ่อยๆ ในการ์ตูน <laughs> ประมาณนั้น โดนเซรามาร์ตบใช่ไหมนะครับแล้วก็ตรงนี้ด่าน Extra นะครับ ก็จะมีฉายาด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีในส่วนของตู้กาชาที่มันอยู่ในกิจกรรมนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ได้จากกิจกรรมนี้แหละนะครับ ก็จะเป็นรูปนี้เลยนะครับ ก็มาสุ่มเหมือนเดิมมีโอกาสได้ตั๋วการันตี SR นะครับ ทั้ง Pilot แล้วก็ Mobile Suit นะครับ แล้วก็ได้เพชรด้วย แต่ว่าตรงนี้ต้องบริหารในส่วนของ ค่า AP ดีๆเนอะเพราะว่ามันใช้ Action Point ค่อนข้างเยอะนะครับ คือเศษมันก็ต้องฟาร์มกิจกรรมมันก็ต้องเล่นต้องแบ่งกันดีๆนะ พลังงานมันจะหมดไม่งั้นต้องเติมเพชรนะครับ ในส่วนของโบนัสกิจกรรมนะครับก็ตัว จอห์นนี่ไลเดนเกียวกุ๊กแคนนอนนะครับ ก็จะบวกเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เหรียญเพิ่มขึ้นรวมถึงการแคนนอนนะครับนี่ไงเขาจะแจกถึง 3 บ้างนะครับ ก็ถ้าเกิดครบปุ๊บจะได้เหรียญเพิ่ม 25% เนอะ ในส่วนของ Pilot นี่ น่าจะมีโบนัสด้วยเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เอามา preview ให้ดูนะครับ แต่ก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับ กิจกรรมอ๋อช่วงกิจกรรมนี้ก็จะมีตั๋วกาชา login แจกด้วยนะ ของตู้เกียวกุ๊กแคนนอนของจอห์นนี่ไลเดนนะครับ แล้วก็ Pilot จอห์นนี่ไลเดนนะครับ อย่างละ 3 ใบเนอะ กิจกรรมนะครับจะเริ่มต้นพรุ่งนี้นะ 4 พฤษภาครับ 9 โมง ไปจนถึงวันที่ 18 พฤษภาคมนะครับ 8 โมง 59 นาทีนะครับ โอเค ตรงนี้ในส่วนกิจกรรมจบ อ่ะ ไปต่อในส่วนของตู้กาชาบ้างดีกว่า อ่ะ ตู้กาชานะครับ ก็จะเป็นตัวจอห์นนี่ไลเดนเกียวกุ๊กแคนนอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสาย ยิงระเบิดนะ เป็นตัวแถว 3 นะ ยิงจรวดนั่นแหละนะครับ แล้วก็ตัว Pilot นะครับจอห์นนี่ไลเดนนะครับเดี๋ยวไปดู ข้อมูลคร่าวๆกันละกันนะครับ สำหรับข้อมูลรายละเอียดนะครับของ Mobile Suit ตัวนี้นะครับเจ้าเกียวกุ๊กแคนนอนนะครับของจอห์นนี่ไรเดนนะคร่าวๆนะครับก็จะเป็นตัว สายสีเหลืองนะครับ เป็นประเภท Bombardment Unit นะครับ เป็นสายยิงจรวดนะ คะแนนใน JP เนี่ยคือ 7.5 คะแนนนะครับ แล้วก็ตัว category นะครับ รายละเอียดของหุ่นตัวนี้ก็คือ อันแรกคือ One Year War นะครับ สงคราม 1 ปีเนอะเป็น Red Mobile Suit นะครับแล้วก็เป็นเกียวกุ๊ก type นะ เป็นหุ่นที่เป็นอาวุธยิง High Fire Power นะครับ แล้วก็เป็นตัว Commander เป็นเครื่องบิน Commander นั่นแหละนะครับ แล้วก็อยู่ใน Zeon Force Affiliated นะครับ หรือว่า Belong to Zeon นั่นแหละ ถ้าเกิดแปลในเว็บวิกินะครับ แต่ว่าถ้าดูใน global จริงๆ มันจะเขียนว่า Zeon Force Affiliated นะครับ ในส่วนของความเหมาะสมภูมิประเทศนะครับ ตัวนี้ สู้บนพื้นโลกนะครับ ได้ดีในอวกาศได้ดี แต่ว่าใต้น้ำไม่ดีเลย ไม่ได้เลยแหละนะครับ ตัว ulti skill นะครับก็คือ Rocket Launcher นะครับ ตรงนี้จะสร้างความเสียหาย 403%นะ ต่อศัตรู 1 ตัวนะครับ โดยที่ไม่สนใจพลังป้องกันนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ stun นะครับ หรือว่ามึนงงอีก 7 วินาทีนะ อันนี้จะเป็นulti skill ที่เลเวล 5 นะครับ ก็คือ 5 บ้าง ถ้าเกิด สุ่มมาแล้วได้บ้างน้อย มันจะลดหลั่นลงไปนะ ทั้งในส่วนของ damage ที่ทำได้ แล้วก็ในส่วนของสถานะนะครับ ติด stun เนี่ยเวลาจะลดลงนะครับ ในส่วนของการอัพ Transcendent 5 ดาวนะครับ ตัวนี้จะ มี skill แถมมาถ้าเกิดอัพ 5 ดาวมันก็มีทุกตัวแหละเนอะ <laughs> ก็คือตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ ค่าความแม่นยำนะครับ จะยิงได้แม่นขึ้น 25%นะครับ แล้วก็อัตรา critical จะเพิ่มขึ้นอีก 25%ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้เช่นกันนะครับ แล้วก็ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ ความแม่นยำต่อศัตรูที่ติดสถานะมึนงงนะครับ จะเพิ่มขึ้นอีก 50%ก็คือถ้าตัวไหนมันติดมึนงงอยู่เนี่ย ตัวนี้จะยิงได้แม่นขึ้นอีก 50%นะครับ จะทำให้โดนจอห์นนี่ไรเดนยิง ได้แม่นขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ในส่วนของ มีการกู้คืนเกจ EX นะครับ อันนี้คือมีเกจ ulti มาตั้งแต่ต้นเลยครึ่งหลอดนะ 50%ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ สำหรับหุ่นนะ skill ที่ 1 นะครับ ก็คือ สามารถเพิ่มความเสียหายนะครับ beam damage ได้ถึง 81%นะ ในช่วง 20 วินาทีแรกของการต่อสู้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ skill ที่ 2 นะครับ เมื่อมี HP มากกว่า 100%ก็คือเต็มหลอดอยู่นั่นแหละนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้เลยเนี่ย damage ของ beam จะเพิ่มขึ้นอีก 48%นะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่ง skill ที่ 2 เหมือนกันอีกความสามารถหนึ่งนะครับ คือเมื่อ HP มากกว่าเหลือมากกว่า 80%ขึ้นไปนะครับ ค่าความเสียหายของ beam ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 48%เช่นกันนะ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ ตรงนี้ก็คือ ทั้ง skill 1 skill 2นะครับ เพิ่ม beam damage หมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Transcendent เนี่ย ก็มีเพิ่มความแม่นยำแล้วก็ critical ก็คือเป็นตัว damage เดี่ยวสีทองนะครับ แถม ulti เนี่ยก็คือ ยิงไปแล้วไม่สนใจ def ด้วยนะครับ ก็คือเอาไว้เจาะตัวโล่ม่วงโดยเฉพาะเลยนะครับ ในส่วนของระบบอาวุธนะครับ อาวุธหลักนะ main weapon จะเป็น beam cannon นะครับ ก็จะเป็นอาวุธ beam ระยะกลาง 1 ฮิต 2 ครั้งนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใน arena หรือว่าในด่านต่อสู้นะ ถ้าดูใน log การต่อสู้มันก็จะเป็นสีน้ำเงินเนอะแล้วก็อาวุธรองนะครับ ดูใน log ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นอาวุธ beam นาคินาต้านะ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆอาวุธง้าวนะครับ เป็น อาวุธ beam โจมตีระยะประชิด1ฮิต1ครั้งนะครับ แล้วก็อาวุธที่3เนี่ยจะเป็นตัว beam rifle นะครับ ก็จะเป็นกระสุน beam ระยะกลาง3ฮิต1ครั้งนะครับ ในส่วนของ sub skill ตัวนี้ ข้ามไปดีไหม เพราะว่าโกลมอนระบบ sub skill ยังไม่มานะครับ แต่ว่าในข้อมูลผมลงไว้แล้วนะครับ ก็สามารถมาดูได้ แล้วก็ในส่วนของ Pilot นะครับ ในส่วนของจอห์นนี่ไลเดนนะครับรหัส C0037 นะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มีคะแนนเฉลี่ยใน JP อยู่ที่ 7.5 คะแนนนะครับสำหรับ skill ที่ 1 นะครับ ก็เมื่อขับ Mobile Suit ที่เป็น Attribute สีเหลืองนะครับ ค่า range จะเพิ่มขึ้น 128% นะครับ ในช่วง 30 วินาทีแรกของการต่อสู้นะครับ แล้วก็เมื่อ Mobile Suit เป็นประเภท Bombardment Unit นะครับ หรือว่าเป็นสายยิงจรวดเนี่ย ความแม่นยำจะเพิ่มขึ้นอีก 20%นะครับ ในช่วง 30 วินาทีแรกของการต่อสู้นะครับ ก็ถือว่าเพิ่มยิงเหมือนหุ่นเลยนะ แล้วก็ในส่วนของ skill ที่ 2 นะครับ เมื่อ Mobile Suit นะครับ มันอยู่ในหมวด Category Red Mobile Suit นะ ซึ่งเกียวกุ๊กมันก็อยู่ใน Red Mobile Suit อยู่แล้ว ค่าความแม่นยำจะเพิ่มขึ้น 51%นะครับ เป็นเวลา 10 วินาทีนะครับ ทุกครั้งที่ศัตรูถูกฆ่านะ ตรงนี้ stack ได้ 2 ครั้งนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเมื่อ Mobile Suit อยู่ใน category นะครับเกียวกุ๊ก type นะครับ ก็คือต้องขับเกียวกุ๊กเท่านั้นนะ ค่า range นะครับ หรือว่าพลังยิงนะ ต่อศัตรูที่ติดสถานะ stun อยู่นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 154%ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้ ตัวนี้จะคล้ายๆ skill ของหุ่นเลยนะครับ ที่ถ้าเกิดศัตรูติด stun อยู่เนี่ยจะมีผลมากขึ้นนะครับ ประมาณนั้น ในส่วนของของรางวัลนะครับ Mobile Suit UR Gun Cannon นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีทองสายยิงจรวดเช่นกันนะครับมาดูรายละเอียดคร่าวๆตัวนี้ก่อนละกัน อย่างแรกเลยคือคะแนนอยู่ที่ 7.5 นะครับ Category จะมีอยู่ใน One Year War เหมือนกันสงคราม 1 ปีนะครับ มี Prototype Red Mobile Suit เหมือนกัน เอ้ย อันนี้น่าจะเป็น Mobile Suit สีแดงนะครับ แล้วก็เป็น Earth Federation Force นะ กองทัพสหพันธ์โลก อำนาจการยิงสูงนี้น่าจะเป็น High Fire Power นั่นแหละนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของ skill คร่าวๆนะครับ ก็ skill ulti นะครับ ก็คือยิงปืนใหญ่นะครับ 240มิลลิเมตรนะครับ ความรุนแรง 430% ของพลังโจมตีนะครับ ใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับแล้วก็อาการอัพ Transcendent นะครับ ตรงนี้เนี่ย ความแม่นยำจะเพิ่มขึ้น 25%ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายจากไอตัวกระสุนไฟนะครับ 36%ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะ ตรงนี้เนี่ย ถ้าแปลมาบางทีมันจะเขียนว่าเกรด EX เพิ่มขึ้น 46%ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้ใช่ไหมแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มขึ้นแบบเพิ่มเร็วขึ้น หรือว่า Recovery มาเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวรอดูของจริงอีกทีหนึ่งนะ ในส่วนของการอัพ Transcendent นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีเกรด ulti มาเลยตั้งแต่ต้นเนี่ย โอ้โห ถือว่า <laughs> อย่างโกงเลยเพราะว่ามันเป็นยิงหมู่ใช่ไหมแต่คิดว่า ถ้าเกิดมันมีเกรดมาตั้งแต่ต้นเลยเนี่ย มันจะแจกเลยนะครับ ตัวเนี้ยในส่วนของผมเนี่ยไม่เคยใช้ตัวมันจริงๆเลย นะครับ แล้วก็ในส่วนของ skill ที่ 1 ตัวนี้นะ ความเสียหายของการยิงนะครับ จะเพิ่มขึ้น 18%แต่เริ่มต้นการต่อสู้ อันนี้จะเป็นกระสุนของไอตัว gun cannon นั่นแหละนะครับ แล้วก็ skill ที่ 2 นะครับ เมื่อ HP ของหุ่นนะครับเหลือ 100%ขึ้นไปนะ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ ความเสียหายของการยิงก็จะเพิ่มขึ้นอีก 48%นะครับ แล้วก็ เมื่อมี HP เหลือ 80%ขึ้นไปนะครับ ความเสียหายของ beam จะเพิ่มขึ้นอีก 48%นะครับ ในส่วนของทับ sub skill ก็คือทักษะย่อยเนอะก็คือ อันนี้ใน global ยังไม่มา เดี๋ยวข้ามไปก่อนละกันนะครับ ในส่วนของอาวุธนะครับ ก็จะเป็นอาวุธปืนใหญ่ 240มิลลิเมตรเป็นการโจมตีแบบ projectile นะครับ 2 ครั้ง 2 ฮิตนะครับ ยิงในระยะกลางเนอะ แล้วก็อีกอันนึงก็คืออาวุธรองจะเป็น beam rifle นะครับ ตัวนี้จะเป็น beam 3 hit 1 ครั้ง คืออาวุธตัวนี้มันจะมีทั้งแบบ projectile แล้วก็ beam ปนกันนะครับ คือตัวนี้จะดูว่ามันเก่งหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูว่าเกรด EX ตอนอัพ 5 ดาว มันได้แบบ Recovery หรือว่ามันได้แบบเร่ง Increase นะครับ มันต่างกันตรงนี้แหละนิดเดียว แต่ผมคิดว่ามันน่าจะออกเป็น Increase นะตัวนี้ก็เลยยังไม่ได้ทำข้อมูลลงสรุป ในกลุ่มให้นะครับ สำหรับตัว Pilot ที่เขาจะแจกก็จะเป็น ไคชิเดนนะครับ ตัวนี้ คะแนนเฉลี่ยจะอยู่ที่ 7.5 เช่นกันนะครับ ตัวนี้เมื่อขับหุ่นที่เป็น Attribute สีเหลืองนะครับ ค่า range จะเพิ่มขึ้น 51%ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ แล้วก็เมื่อ Mobile Suit อยู่ใน category หมวด category One Year War สงคราม 1 ปีนะครับ อัตราหลบหลีกจะเพิ่มขึ้น 5%เป็นเวลา 10 วิเมื่อได้รับความเสียหาย stack ได้สูงสุดกัน ทับซ้อนกันได้ 5 ครั้งนะครับ ไอ้ skill ที่2เนี่ยไม่ค่อยเหมาะสำหรับสายยิงเท่าไหร่เลย เพราะว่ามันดันไปเพิ่มหลบ คือสายยิงมันหลบไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เรามา preview ไว้คร่าวๆสำหรับอัปเดตใหม่ที่จะเข้ามาพรุ่งนี้นะครับ วันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคมเวลา 9 โมงประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในกิจกรรมพรุ่งนี้ครับผม วันนี้ไปก่อนแล้วครับ หากใครที่ชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ